นี่คือฮุกภาษาไทยที่จะทำให้คนดูติดตามจนจบครับพร้อมกับ call to action ฝังไว้อย่างเป็นธรรมชาติในจุดที่เริ่มเข้าสู่ความลึกลับและชวนสงสัย ร้อยปีก่อนแผ่นดินไทยซ่อนความลับที่ไม่มีใครกล้าเล่า วัดร้างกลางหมู่บ้านที่ผู้เฒ่าห้ามไม่ให้ใครเข้าไปยามค่ำคืน แต่คืนหนึ่งเด็กชายกลับก้าวเข้าไปและได้เห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เสียงสวดมนต์ดังขึ้นจากโบสถ์ร้าง แสงประหลาดส่องออกมาจากหีบไม้โบราณ และเงาคนชุดสไบที่ไม่มีใครรู้ว่าคือใคร สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้จะทำให้คุณขนลุกไปทั้งร่าง อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียว และถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวลึกลับแบบนี้จนจบ หรืออยากให้เรานำตำนานไทยที่ถูกลืมมาเล่าอีก อย่าลืมกด subscribe และคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับ ชี้มือไปทางขวา Hook เออร์จัส Mystery Heavy Cultural Nostalgia Heavy สาม Versions Hook Smooth Youths ร้อยปีก่อนที่แผ่นดินไทยยังถูกปกคลุมด้วยหมอกยามเช้า เสียงระฆังวัดดังแว่วจากริมแม่น้ำเจ้าพระยา ชาวบ้านพายเรือไม้เล็กๆขายผลไม้ดอกไม้และข้าวต้มมัด เด็กๆวิ่งเล่นริมทุ่งนาเสียงหัวเราะก้องสะท้อนท่ามกลางลมอุ่น แต่ท่ามกลางความสงบงามนี้ กลับมีคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เพราะทุกครอบครัวรู้ว่ามีบางสิ่งถูกซ่อนอยู่ใต้เงาของเจดีย์เก่า บางสิ่งที่ผู้เฒ่าผู้แก่จะเอ่ยเพียงแค่กระซิบในคืนพระจันทร์เต็มดวง ยายคำผู้หญิงแก่ผิวกร้านแดดเคยบอกหลานว่า อย่าเดินผ่านวัดร้างหลังตะวันตกดิน คำพูดนั้นกลายเป็นเงาลึกลับที่ติดตามเด็กทั้งหมู่บ้าน ยิ่งห้ามยิ่งอยากรู้ ค่ำคืนหนึ่งฝนตกหนักกลิ่นดินโชยขึ้นจากท้องทุ่ง แสงไฟจากตะเกียงน้ำมันส่องไหวริบหรี่ในบ้านไม้ เสียงกลองยาวจากหมู่บ้านใกล้ๆดังคล้ายสัญญาณเตือนบางอย่าง และเด็กชายชื่อศักดิ์กลับเผลอวิ่งออกไปทางวัดร้างที่ยายห้ามเอาไว้ เขายืนหยุดตรงกำแพงเก่ามอสสีเขียวเกาะแน่น หัวใจเต้นแรงเสียงสายฝนกระทบหลังคากระเบื้องแตกหัก ภายในวัดร้างมืดสนิทแต่กลับมีแสงสว่างวาบขึ้นมาจากในโบสถ์ เหมือนมีใครจุดตะเกียงไว้รอใครสักคน เสียงสวดมนต์เบาๆแทรกมากับสายลม ทั้งที่วัดนี้ไม่มีพระไม่มีใครอาศัยมานานนับสิบปี ศักดิ์ก้าวเข้าไปทีละก้าว กลิ่นควันกำยานลอยออกมาแรงขึ้นทุกที เขาเห็นเงาของคนโบราณแต่งชุดสไบยืนอยู่ในแสงไฟ ใบหน้ามิได้หันมาแต่เหมือนกำลังเฝ้ามองอะไรบางอย่างตรงกลางโบสถ์ เสียงสวดมนต์ดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และศักดิ์ก็เห็นหีบไม้เก่าแก่ตั้งอยู่ตรงนั้น หีบไม้นั้นสลักลายดอกบัวและรูปพญานาคพันรอบ ลวดลายคมชัดราวกับเพิ่งแกะสลักเสร็จใหม่ แต่ในความเป็นจริงมันเก่าแก่จนสีถลอกและไม้แยกเป็นรอยแตก ศักดิ์ยกมือสั่นๆเอื้อมไปแตะ ทันใดนั้นเสียงสวดหยุดลงอย่างฉับพลัน เงาหญิงชุดสไบหันหน้ามา ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความเศร้าและคำเตือนที่ไม่มีเสียง ฝนยังคงกระหน่ำแต่ในโบสถ์กลับเงียบกริบ เงียบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจของเด็กชายเต้นดังอยู่ในอก ศักดิ์อยากวิ่งหนีแต่เหมือนขาแข็งทื่อไม่ยอมขยับ ลมแรงพัดหน้าต่างไม้เก่ากระแทกผนังดังสนั่น หีบไม้ตรงหน้าเริ่มสั่นสะเทือน แสงสีทองเล็ดลอดออกมาตามรอยแตก เหมือนกำลังเรียกใครบางคนให้เปิดมัน หญิงชุดสไบก้าวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากขยับช้าๆแต่ไร้เสียง จนกระทั่งเสียงฟ้าผ่าดังสนั่นทั่วท้องฟ้า ศักดิ์ได้ยินเสียงหนึ่งแทรกเข้ามาในหัว เสียงที่ไม่ใช่ของมนุษย์ อย่าให้เลือดตกถึงหีบ เด็กชายตาเบิกกว้าง เขายังไม่เข้าใจความหมายของคำพูดนั้น แต่ร่างกายกลับถูกแรงบางอย่างผลักให้ล้มลง เลือดจากแผลถลาที่เข่าเริ่มไหลซึม หยดเลือดสีแดงสดไหลลงสู่พื้นหินเก่า กลิ่นคาวผสมกับกลิ่นกำยานจนชวนคลื่นไส้ ศักดิ์มองอย่างตื่นตระหนกเห็นหยดเลือดค่อยๆไหลเข้าไปตามร่องพื้น ร่องหินที่เรียงตัวเป็นลวดลายประหลาดคล้ายยันโบราณ ทันทีที่เลือดสัมผัสหีบไม้ เสียงกรีดร้องโบราณดังสะท้อนออกมาจากในโบสถ์ ไม่ใช่เสียงเดียวแต่เป็นเสียงนับร้อยนับพัน ดังก้องเหมือนคนมากมายถูกกักขังมานานแสนนาน เงาหญิงชุดสไบทรุดลงคุกเข่า น้ำตาไหลอาบแก้มริมฝีปากพึมพำคำที่ศักดิ์ฟังไม่ออก เพียงแต่แววตาของนางเต็มไปด้วยความเวทนา ราวกับรู้ว่าคำเตือนนั้นสายเกินไปแล้ว หีบไม้ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆภายในเปล่งแสงสีทองผสมสีแดงเข้ม แสงนั้นสาดส่องไปทั่วโบสถ์ ทำให้ภาพจิตรกรรมฝาผนังโบราณเริ่มเคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต ศักดิ์เห็นภาพทหารสมัยอยุธยาเดินออกมาจากฝาผนัง ถือหอกดาบและโล่โบราณเต็มมือ ใบหน้าแข็งกร้าวแต่ดวงตากลับว่างเปล่าไร้ชีวิต พวกเขาก้าวลงมาสู่พื้นโบสถ์ทีละคนทีละคน เสียงฝนข้างนอกเงียบหายไปในพริบตา มีเพียงเสียงก้าวเท้าหนักๆของเหล่าทหารโบราณที่ค่อยๆล้อมเด็กชายไว้ หญิงชุดสไบยื่นมือมาหาศักดิ์น้ำเสียงสั่นสะท้านในที่สุดก็เปล่งออกมาได้ หนีไปก่อนที่เจ้าจะกลายเป็นหนึ่งในนั้น ศักดิ์หอบหายใจถี่มองไปรอบตัวเห็นทหารโบราณยืนล้อมเป็นวงแคบ แต่ละก้าวของพวกเขาทำให้พื้นไม้โบสถ์สั่นสะเทือน ดวงตาที่ว่างเปล่ากลับสะท้อนแสงไฟสีทองแดงจากหีบ เหมือนเปลวเพลิงที่ไม่มีวันดับ หญิงชุดสไบจับมือศักดิ์แน่นมือเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง นางพยายามลากเขาออกไปทางประตูแต่ยิ่งเดินเท่าไหร่ กำแพงโบสถ์กลับยืดยาวออกไปไม่สิ้นสุด ทางออกที่อยู่ตรงหน้ากลับถอยห่างออกไปเรื่อยๆ เสียงกลองดังขึ้นจากใต้พื้น ตึกตึกตึก คล้ายกลองศึกที่โบราณเคยใช้ปลุกขวัญทหารก่อนออกรบ ทุกจังหวะทำให้ทหารบนผนังเพิ่มจำนวนขึ้น จนโบสถ์แคบๆกลายเป็นสนามรบที่เต็มไปด้วยวิญญาณนักรบ ศักดิ์ตะโกนทั้งน้ำตา ทำไมพวกเขาถึงมาหาผม ผมทำอะไรผิด หญิงชุดสไบส่ายหน้า สายตานางเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เพราะเลือดเจ้าคือกุญแจที่พวกเขารอคอยมานานร้อยปี ทันใดนั้นหีบไม้ก็เปิดออกกว้างจนสุด แสงสว่างพุ่งออกมาราวกับจะกลืนกินทุกสิ่ง และจากในหีบมีมือสีดำสนิทที่มีเล็บยาวโผล่ออกมา คืบคลานช้าๆมาทางร่างของศักดิ์ นิ้วมือสีดำสนิทนั้นขยับช้าๆคล้ายงูเลื้อย เล็บยาวแหลมสะท้อนประกายไฟสีเลือด ศักดิ์พยายามดึงมือกลับแต่แรงของมันมหาศาล เพียงสัมผัสแรกร่างกายเขารู้สึกเย็นวาบเหมือนถูกน้ำแข็งพันธนาการ ทหารโบราณทุกตนคุกเข่าลงพร้อมกัน เสียงดาบกระทบพื้นก้องสะท้อน พวกเขาโน้มศีรษะลงต่อเงามืดที่โผล่ขึ้นมาจากหีบ ราวกับกำลังถวายความเคารพต่อเจ้านายผู้หวนคืน หญิงชุดสบายกรีดร้องเสียงสั่น อย่าให้มันครอบงำเจ้าต่อสู้ไว้ แต่เสียงของนางถูกกลบด้วยเสียงกลองโบราณที่ดังถี่ขึ้น ตึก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  เร่งเร้าราวกับหัวใจปีศาจกำลังเต้น แสงสีแดงฉานระเบิดออกมาจากหีบ เผยให้เห็นร่างสูงใหญ่ในชุดนักรบสมัยอยุธยา ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นและดวงตาสีดำสนิทไร้แวว เขายกดาบโบราณขึ้นช้าๆแล้วชี้ตรงมาที่เด็กชายศักดิ์ เจ้าคือเลือดคนสุดท้ายที่จะปลดพันธนาการข้า เสียงนั้นก้องสถานไปทั้งโบสถ์ กำแพงเริ่มสั่นเสาไม้เก่าแตกหัก ภาพจิตรกรรมทุกด้านลุกเป็นไฟ และเงาของนักรบโบราณต่างกรูเข้าหาศักดิ์พร้อมกัน ศักดิ์กรีดร้องสุดเสียงพยายามดิ้นหนีแต่แรงลึกลับตรึงร่างเขาไว้แน่น ทหารโบราณนับสิบพุ่งเข้ามารายล้อมจนมองไม่เห็นทางออก ดวงตาที่ว่างเปล่าของพวกมันสะท้อนแสงไฟสีเลือด เหมือนทุกดวงตามุ่งจะกลืนกินวิญญาณของเด็กชาย หญิงชุดสบายโถมตัวเข้าขวาง นางกางแขนออกเผชิญหน้ากับนักรบวิญญาณ แสงจันทร์ลอดหน้าต่างแตกหักส่องกระทบสบายขาวของนาง จนดูราวกับเปลวไฟแห่งความศรัทธา ตราบใดที่ข้ายังยืนอยู่เจ้าไม่มีสิทธิ์แตะต้องเด็กผู้นี้ เสียงนางดังก้องแม้เต็มไปด้วยความสั่นเครือ นักรบปีศาจหัวเราะต่ำๆเสียงดังก้องสถาน เจ้าคือวิญญาณที่ถูกผูกมัดข้าไม่เคยลืม คืนที่เจ้าทรยศต่อคำสัญญาเมื่อร้อยปีก่อน หญิงชุดสบายกัดฟันดวงตานางเอ่อคลอไปด้วยน้ำตา ศักดิ์มองนางด้วยความสับสน ยายคำสัญญาอะไร นางหันมามองเขาแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากสั่นไหวก่อนจะเอ่ยออกมาช้าๆเลือดเจ้าคือคำสัญญาที่ข้าพยายามปกป้อง แต่คืนนี้มันกำลังจะถูกชำระหนี้ ทันใดนั้นเงามืดจากนักรบปีศาจพุ่งเข้ามา ทาบทับทั้งร่างของหญิงชุดสบายและเด็กชายศักดิ์พร้อมกัน ความมืดมิดโอบรัดรอบกายศักดิ์จนแทบหายใจไม่ออก อากาศหนาวเย็นบาดลึกเข้าไปถึงกระดูก เสียงหัวใจเขาเต้นดังแข่งกับเสียงกลองโบราณที่ยังไม่หยุด หญิงชุดสบายกรีดร้องพลางยื่นแขนผลักศักดิ์ออกห่าง ร่างของนางสั่นสะท้านเหมือนถูกเผาไหม้จากภายใน วิ่งอย่าหันกลับมา แต่ศักดิ์ไม่ขยับเขาเห็นวิญญาณของนางกำลังถูกเงามืดฉีกทึ้ง เศษผ้าสบายปลิวกระจายไปทั่วโบสถ์ราวกับกลีบดอกไม้ร่วงท่ามกลางลมพายุ เสียงหัวเราะต่ำลึกของนักรบปีศาจก้องสะท้อน พร้อมร่างสูงใหญ่ที่ค่อยๆก้าวออกจากหีบไม้จนเต็มความสูง ทุกย่างก้าวของมันทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือน เพดานโบสถ์แตกหักเศษไม้และกระเบื้องร่วงกราว ดาบโบราณในมือแผ่พลังสีดำเป็นคลื่นกระแทกออกมา ทำให้ผนังที่มีภาพจิตรกรรมโบราณพังทลายเป็นผงเถ้า ศักดิ์หันซ้ายหันขวาหาทางหนี แต่กลับเห็นว่าประตูทุกด้านถูกปิดด้วยผนังหินหนาทึบ ราวกับโลกภายนอกถูกตัดขาดไปแล้ว นักรบปีศาจชี้ดาบมาที่เขาอีกครั้ง เสียงทุ้มต่ำก้องกังวานไปทั่วโบสถ์มืดมิด เจ้าหนีไม่ได้ เจ้าถูกเลือกแล้วตั้งแต่แรกเกิด ทันใดนั้นเลือดจากแผลที่ขาของศักดิ์ก็พุ่งออกมาเอง ลอยกลางอากาศก่อตัวเป็นอักขระโบราณเรืองแสง และอักขระนั้นค่อยๆหมุนวนรอบร่างเขา วงอักขระโบราณหมุนรอบร่างศักดิ์อย่างช้าๆแสงสีเลือดที่พุ่งออกมาทำให้พื้นโบสถ์สั่นสะเทือน เสียงกลองโบราณหยุดลงกระทันหัน ความเงียบเข้าปกคลุมแต่กลับหนักอึ้งจนหูอื้อ นักรบปีศาจก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยว ในที่สุดพันธสัญญาก็สมบูรณ์ ศักดิ์พยายามดิ้นรนแต่แขนขาไม่ตอบสนอง เลือดที่ลอยกลางอากาศกลับควบคุมร่างเขา บังคับให้ยกมือขึ้นราวกับทำพิธีบางอย่าง เขาตกใจสุดขีดเมื่อเห็นว่ามือของตนเอง กำลังกำดาบเงามืดที่ค่อยๆปรากฏขึ้นจากอากาศ หญิงชุดสบายที่เหลือเพียงร่างโปร่งใสกรีดร้อง อย่าให้มันครอบงำเจ้าเจ้าต้องต้านมันไว้ แต่นักรบปีศาจหัวเราะลั่น สายไปแล้วเลือดของเขาได้ปลุกข้าแล้ว ต่อไปเขาจะเป็นร่างใหม่ของข้า ทันใดนั้นดวงตาของศักดิ์เริ่มเปลี่ยนสี จากดำธรรมดากลายเป็นแดงฉาน เปล่งประกายเหมือนไฟนรกที่ไม่มีวันดับ เงามืดจากหีบค่อยๆไหลเข้าซึมเข้าสู่ร่างเด็กชาย แสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาในโบสถ์ดับวูบ เหลือเพียงไฟสีแดงที่เผาไม่ทั่วผนัง และเสียงหัวใจของศักดิ์ที่เต้นแรง ดังราวกับกลองศึกของวิญญาณพันธ์ที่รอการปลดปล่อย ศักดิ์ทรุดลงคุกเข่า มือที่กำดาบเงามืดสั่นสะท้าน เส้นเลือดสีดำเริ่มแล่นไปทั่วแขนขึ้นสู่ลำคอ ดวงตาสีแดงฉานวาวสว่างราวกับเปลวไฟ นักรบปีศาจยื่นมือมาทาบบนศีรษะของเขา เสียงคำรามต่ำดังขึ้น เจ้าจะเป็นข้าและข้าจะเป็นเจ้า เลือดนี้จะเชื่อมเราเป็นหนึ่งเดียว หญิงชุดสบายพุ่งเข้ามากอดศักดิ์ไว้ แสงจากร่างโปร่งใสของนางส่องกระจายออกมา ปะทะกับเงามืดที่กำลังไหลเข้าสู่ร่างเด็กชาย เสียงกรีดร้องทั้งสองฝ่ายดังแข่งกัน หนึ่งคือเสียงแห่งความเวทนา อีกหนึ่งคือเสียงแห่งความหิวกระหาย ศักดิ์ฟังข้า หญิงชุดสบายร้องด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ เลือดเจ้าอาจเป็นพันธะ แต่หัวใจเจ้าคือกุญแจเดียวที่มันไม่อาจครอบงำ ศักดิ์กัดฟันพยายามต่อต้าน แต่ภาพในหัวเขากลับพร่ามัว เขาเห็นท้องทุ่งเขียวกว้างเห็นเรือไม้ลอยอยู่ในแม่น้ำ เห็นเสียงหัวเราะของเด็กๆในหมู่บ้านเมื่อยามเช้า และทุกภาพนั้นกำลังถูกเผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน ด้วยไฟสีดำของนักรบปีศาจ ร่างเขาสั่นสะท้าน หัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ และในวินาทีนั้นเอง ดาบเงามืดในมือศักดิ์ก็เริ่มส่องแสงแปลกประหลาด ครึ่งหนึ่งเป็นสีดำสนิท อีกครึ่งหนึ่งกลับกลายเป็นสีขาวเจิดจ้า เปลวแสงสองสีกระแทกกันกลางดาบ เกิดเสียงแตกดังสนั่นเหมือนฟ้าผ่าฉีกฟ้าออกเป็นสองส่วน ภายในโบสถ์สั่นสะเทือนราวกับพื้นดินกำลังถล่ม ทหารวิญญาณที่ยืนรายรอบส่งเสียงโหยหวน ร่างของพวกมันแตกกระจายกลายเป็นควันดำลอยหายไปทีละตน นักรบปีศาจชะงักดวงตาสีดำสนิทเบิกกว้าง เป็นไปไม่ได้เลือดเจ้าควรเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว ศักดิ์กรีดร้องสุดเสียง ยกดาบที่ส่องสองสีขึ้นเหนือศีรษะ พลังมหาศาลและปะทุออกมาจากร่างเล็กๆของเขา แรงนั้นผลักหญิงชุดสบายกระเด็นไปไกล แต่ใบหน้าของนางกลับเปื้อนรอยยิ้มเศร้าๆราวกับรอคอยวินาทีนี้มาตลอดร้อยปี เงามืดจากหีบพุ่งเข้าปะทะแสงสองสี ประกายไฟแตกกระจายเต็มโบสถ์ เสียงกลองศึกกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นเสียงที่สั่นคลอนราวกับใกล้ดับสิ้น นักรบปีศาจคำรามลั่นดาบในมือสะบัดฟาดลงมา ชนเข้ากับดาบของศักดิ์โดยตรง แรงปะทะมหาศาลทำให้โบสถ์ทั้งหลังแทบถล่ม หลังคาแตกเป็นเสียงเสียงแสงจันทร์ส่องทะลุเข้ามา ท่ามกลางความโกลาหล ศักดิ์มองเห็นบางสิ่งแวบหนึ่งในเงามืดหลังหีบไม้ เป็นเงาเล็กๆของเด็กอีกคนหนึ่ง ยืนมองเขาอยู่เงียบๆดวงตาคู่นั้นเหมือนเขาไม่มีผิดเพี้ยน ศักดิ์เบิกตากว้างจ้องมองเงาเด็กที่ยืนอยู่หลังหีบ เด็กคนนั้นเหมือนกระจกสะท้อนตัวเขาเอง ทั้งดวงตาใบหน้าและร่างกายไม่มีสิ่งใดแตกต่าง เพียงแต่แววตาของอีกฝ่ายเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เหมือนเป็นเงาที่ถูกทิ้งไว้จากอดีตร้อยปี เสียงนักรบปีศาจคำรามดังก้อง นั่นคือเจ้าที่ถูกผูกมัดไว้กับพันธสัญญา เลือดเจ้าในอดีตยังคงรอคอยการหลอมรวม ศักดิ์หอบหายใจดาบในมือสั่นสะท้าน เขามองไปยังหญิงชุดสบายที่ร่างโปร่งใสกำลังเลือนหาย นางส่งยิ้มเศร้าแต่แฝงความอุ่นใจ เสียงสุดท้ายของนางแผ่วเบาในสายลม เจ้ามีสิทธิ์เลือกอนาคตของตนเอง ไม่ใช่พันธะไม่ใช่คำสาป น้ำตาไหลอาบแก้มศักดิ์ก้าวไปข้างหน้า ดาบสองสีในมือส่องประกายเจิดจ้า เขาฟันลงกลางร่างเงาเด็กที่ยืนตรงนั้น เสียงแตกสะท้อนราวกับแก้วแตกเป็นพันชิ้น ทันใดนั้นเงามืดทั้งหมดในโบสถ์ก็สลายหายไป นักรบปีศาจส่งเสียงคำรามสุดท้ายก่อนร่างแตกกระจาย หีบไม้เก่าพังทลายกลายเป็นเถ้าฝุ่น กลองโบราณเงียบสนิทความมืดถูกแทนที่ด้วยแสงจันนวล ศักดิ์ล้มลงกับพื้นหายใจแรง รอบกายเหลือเพียงซากโบสถ์ร้างเงียบสงัด สายฝนหยุดตกท้องฟ้าคืนสู่ความสงบ และทุ่งนาภายนอกก็กลับมามีแสงสว่างของรุ่งอรุณ หญิงชุดสไบยืนอยู่ไกลๆยิ้มบางเบา ก่อนร่างโปร่งใสจะค่อยๆเลือนหายไปกับลมเช้า เสียงของนางดังก้องครั้งสุดท้าย เจ้าได้ปลดปล่อยทุกวิญญาณ รวมถึงข้าด้วย ศักดิ์เงยหน้ามองท้องฟ้า แสงแรกของอาทิตย์สาดลงบนใบหน้า หัวใจที่เคยสั่นสะท้านด้วยความกลัว บัดนี้กลับเต้นอย่างสงบ เรื่องราวร้อยปีก่อนได้ถูกปิดฉากลงแล้ว